สวัสดีครับที่นี่ 11 บวกบราห์มันแรนซ์ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ โรงเรือนของเราเสร็จ 99% แล้วครับ ก็เหลือขั้นตอนไม่กี่อย่างนะครับ ตอนนี้เหลือเก็บงานตรงห้องออฟฟิศนะครับจะทำฝ้า ระบบไฟเราก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลายคนถามเข้ามาว่านะครับโรงเรือนของเรางบประมาณใช้ไปประมาณเท่าไหร่ ตอนนั้นที่เราเริ่มก่อสร้างมันช่วงเดือนตุลาคมนะครับ เหล็กราคายังไม่แพง แต่เดือนนี้ เมษายน เหล็กราคาขึ้นมากกว่า 2 เท่าตัว ราคาณตอนนั้นที่เราเริ่มทำนะครับ จนถึงปัจจุบัน ก็ค่าใช้จ่าย เคาะเครื่องคิดเลขรวมๆแล้ว ประมาณ 1 ล้านนิดๆครับณราคาเหล็กตอนนั้นนะครับ แต่ถ้าปัจจุบันก็คง ไม่ได้ครับ เพราะราคาเหล็กที่ซื้อ ยกตัวอย่าง เหล็กกล่อง3 คูณ 1 นิ้วครึ่ง หนา 1.5 เมื่อก่อนผมซื้ออยู่ที่342 บาท โกลบอลเฮาส์สกลนครนะครับ2 วันก่อนไปซื้อเหล็กมาทำแท้งน้ำนะครับ3 คูณ 1.5 หนา 1.5 ขนาดเดียวกันเลย เอามาทำพื้นรองแท้งน้ำ ราคา552 บาท ขึ้นเยอะมากครับ อย่างเหล็กแป๊บกัลวาไนซ์เมื่อก่อนซื้อตัว2 นิ้วนะครับ2 นิ้วครึ่ง เมื่อก่อนซื้อ600 กว่าบาท เดี๋ยวนี้ 1,000 ขึ้นเยอะมากๆครับ <coughs> เรามาดูโรงเรือนฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็น อ่างน้ำให้วัว ทำประยุกต์เอานะครับเห็นแบบหลายๆที่มาทำแล้วโอเค น่าสนใจก็เลยลองมาประยุกต์ทำดูถังเป็นถัง100 ลิตรผ่าครึ่งนะครับ ท่อประปาเราเดินข้างล่างแล้วก็เทปูนนะครับ ตรงนี้เป็นช่อง จะทำมุ้งนะครับกางมุ้งให้วัว โรงเรือนเราตั้งอยู่ที่บ้านด่านเสาคอยอำเภอนาแกนครพนมนะครับก่อนถึงมอรามคำแหง ประตู เราทำ ไม่ได้ทำบูธนะครับ เราเชื่อมเหล็ก แล้วก็สอดเหล็กเข้าไป ใช้ดีมากเลยครับ เปิดง่าย รางอาหารเรา กว้าง1.10 เมตร นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กที่จะมาทำแท้งน้ำนะครับ ด้านหน้าฟาร์มนะครับทางเข้า ก่อนถึงมอรามคำแหงนาแก ฟาร์มมาอยู่ซ้ายมือ สวิตช์เปิดปิดไฟครับ ส่วนนี้เป็นออฟฟิศเรานะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube 11+ บราห์มันแรนซ์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ